สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในรายนี้พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาดูในเรื่องของคุณสมบัติ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นฉบับล่าสุดนะครับ ในหมวดที่ 5 จะเป็นการพูดถึงเรื่องของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น ซึ่งในมาตราที่ 49 ครับได้บอกถึงบุคคลที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เป็นผู้ที่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง 1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยในเรื่องของสัญชาติไทย แตกต่างจากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสัญชาติไทย โดยการเกิดก็ได้ โดยการแปลงสัญชาติก็ได้ แต่ผู้ที่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดเท่านั้น ประการที่ 2 ครับ ผู้ที่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี ไม่ว่าท่านจะสมัครเป็นสจ ไม่ว่าท่านจะสมัครเป็นสอบต ไม่ว่าท่านจะสมัครเป็นสทนี่ครับคุณสมบัติที่บอกว่าอายุของผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นเขาใช้คำว่าไม่ต่ำกว่า 25 ปี ดูเงื่อนไขเวลาด้วยครับว่าเงื่อนไขเวลา นับถึงวันเลือกตั้งนะครับ นับถึงวันเลือกตั้งนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ให้มีอายุตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนั้นในกฎหมายเนี้ยไม่ได้บอกเอาไว้ว่าคนที่จะเป็นนายก จะต้องมีอายุเท่าไหร่แต่ให้ไปดูกฎหมายในการจัดตั้ง ที่แน่ๆคือไม่ใช่ 25 ปีแน่คนที่เป็นนายก แต่คนที่เป็นสมาชิก 25 ปีได้ครับ ประการต่อมาครับ ในข้อที่ 3 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตการเลือกตั้งท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง จุดนี้ต้องช้าๆค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ ว่าเป็นประเด็นที่เราเห็นถึงความแตกต่างกับการเลือกตั้งในระดับชาตินี่คือรู้ถือว่าเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น มีความแตกต่างจากการเลือกตั้งในระดับชาติ เพราะการเลือกตั้งในระดับชาติเนี่ยก็จะมีกฎหมายที่กำหนดระยะเวลาเอาไว้ต่างกันกับการเลือกตั้งของท้องถิ่นนี้ ประการที่ 4 ครับ คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นกำหนด มาตรา 50 บุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ เป็นบุคคลต้องห้าม ไม่ให้ไปใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ห้ามใครบ้าง ไม่ให้ไปใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง 1. คนที่ติดยาเสพติดให้โทษครับ 2. เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต 3. เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆคำว่าเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเนี่ยทำความเข้าใจคำว่าเป็นเจ้าของนะครับคำว่าเป็นเจ้าของ แล้วก็ผู้ถือหุ้น ถ้าหากว่าท่านไม่ใช่เป็นเจ้าของ แต่เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงาน ในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือเป็นลูกจ้างในกิจการของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนเนี่ยได้นะครับ เพราะในกติกาเขาบอกเป็นไงว่าเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น ในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนนั้นถ้าไม่ใช่เจ้าของได้ครับ ประการที่ 4 ครับ เป็นบุคคลที่อยู่ในลักษณะต้องห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งตามมาตรา 39 วงเล็บ 1 2 หรือ 4 5 อยู่ในระหว่างถูกระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราว หรือถูกเพิกถอนสิทธิในการเลือกตั้ง 6. ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและก็ถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล 7. เคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึง 5 ปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง เว้นแต่เป็นความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ 8. เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่หรือถือว่าเป็นการกระทำทุจริตหรือประพฤติมิชอบในวงราชการ 9. เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุด ให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 10. เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่า กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือ กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐหรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ แก้ไขครับเป็นความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิต เป็นผู้นำเข้าเป็นผู้ส่งออกหรือเป็นผู้ค้า กฎหมายว่าด้วยการพนันตรงนี้ครับหลายท่านที่สอบถามเข้ามาครับว่า มีความผิดที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเรื่องของการพนันเนี่ย ที่จะเป็นความผิดที่เกี่ยวกับ กฎหมายว่าด้วยการพนันเป็นความผิดฐานเป็นเจ้ามือ หรือเจ้าสำนัก ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้เล่นนะครับ งั้นถ้าท่านที่เคยมีประวัติ การถูกดำเนินคดี เกี่ยวกับการพนันในฐานของการเป็นผู้เล่น กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับท่านยังมีสิทธิ์ที่จะไปสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับ นอกจากนี้ครับ ก็คือในเรื่องของ กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ใน ความผิด ฐานฟอกเงินนะครับ 11 ครับ เคยต้องคำพิพากษา ถึงที่สุดว่ากระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง 12 เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ 13 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น 14 เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่นหรือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ 15 เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ 16 อยู่ในระหว่างต้องห้ามไม่ให้ไปดำรงตำแหน่งทางการเมือง 17 เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลฎีกาหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาว่า เป็นผู้มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ หรือกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือ ใช้อำนาจขัดต่อ บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง 18 ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ แล้วก็ไม่ถือว่าได้รับโทษหรือ ไม่ว่าจะได้รับโทษหรือไม่ โดยได้พ้นโทษหรือต้องคำพิพากษามาแล้วยังไม่ถึง 5 ปีนับถึงวันเลือกตั้งแล้วแต่กรณี 19 เคยถูกถอดถอน ออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หรือตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อการถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นและแต่กรณี ยังไม่ถึง 5 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง ประการ 20 ครับอยู่ในระหว่างถูกจำกัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามมาตราที่ 12 หรือตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 21 เคยถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งและยังไม่พ้น 5 ปีนับแต่ที่พ้นจากการถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้ง 22 เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือรับเลือกตั้งเป็นรับเลือกนะไม่ใช่เลือกตั้งนะครับรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือเป็นผู้สมัคร รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนเดียวกันหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น 23 เคยพ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะมีเหตุ มีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญา หรือกิจการที่กระทำหรือกระทำกับหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น หรือมีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาหรือกิจการที่ทำกับหรือจะทำกับหรือให้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น โดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกัน และยังไม่พ้น 5 ปีตั้งแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้ง 24 เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎ ระเบียบของทางราชการ หรือมติของคณะรัฐมนตรี อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง และก็ยังไม่พ้น 5 ปีตั้งแต่วันที่พ้นจาก ตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้ง 25 เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆ ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหน้าที่และก็อำนาจ หรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยหน้าที่และอำนาจ หรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย หรือสวัสดิภาพของประชาชน หรือ มีความประพฤติไปทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย แก่ศักดิ์ตำแหน่ง หรือแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแก่ราชการและยังไม่พ้น 5 ปี นับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งในถึงวันเลือกตั้ง 26 ครับมีลักษณะอื่นๆตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด ส่วนมาตราที่ 51 นะครับ ในการสมัครรับเลือกตั้ง ให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมหลักฐานการสมัครและก็ค่าธรรมเนียมในการสมัคร ตามที่คณะกรรมการเลือกตั้งกำหนด ท่านที่สมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับท่านที่สมัครเป็นนายกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วส่วนท่านที่กำลังเตรียมการที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็น นายกของเทศบาลจะเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลหรือเป็นสมาชิกสภาเทศบาลหรือเป็นสทตรงนี้สำคัญครับ หลักฐานในการสมัครนะครับซึ่งผู้สมัครจะต้องยื่นแสดง การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นเวลาติดต่อกัน3ปีนับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัคร ตอนนี้ท่านมี เวลาที่จะเตรียมหลักฐานเรื่องของการชำระภาษี ก็ไปชำระภาษี3ปีนะครับ เว้นแต่ผู้สมัครนะครับไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ก็ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่เสียภาษีพร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษีนะครับ ส่วนค่าธรรมเนียมในการสมัครตามวรรคหนึ่งตรงนี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดก็ให้ตกเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ไม่ว่ากรณีใดๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีหน้าที่ต้องคืนเงินค่าธรรมเนียมให้กับผู้ใด ส่วนมาตรา 52 ครับ เมื่อผู้อำนวยการประจำ เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับใบสมัครแล้วเนี่ยก็จะตรวจใบสมัครเอกสารหลักฐานค่าธรรมเนียมครบถ้วนหรือไม่อย่างไร ถ้าเห็นว่าไม่ครบถ้วนก็ให้คืนเอกสารหลักฐาน แล้วก็ค่าธรรมเนียมทั้งหมดให้กับผู้สมัครทันทีนะครับ ในกรณีที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ตรวจสอบแล้วว่าปรากฏว่า ผู้สมัครได้ส่งใบสมัครเอกสารหลักฐานค่าธรรมเนียมครบถ้วนแล้ว แล้วก็ออกหลักฐานการรับสมัคร ให้แก่ผู้สมัครนั้นเรียบร้อย ตามลำดับของการยื่นสมัคร และให้ทำสำเนาคู่สอบเอาไว้เป็นหลักฐาน ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบความถูกต้องของการสมัครของผู้สมัคร และก็ตรวจสอบว่าผู้นั้นเนี่ยมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ เมื่อเห็นว่าถูกต้อง และผู้นั้นมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ให้ประกาศรายชื่อผู้สมัครภายใน 7 วัน ตั้งแต่วันที่ปิดรับสมัคร โดยเปิดเผยณที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง หรือสถานที่เห็นสมควร การประกาศรายชื่อผู้สมัครตามวรรค3ต้องมีชื่อตัวชื่อสกุลรูปถ่าย และก็หมายเลขประจำตัวของผู้สมัครที่จะใช้ในการลงคะแนนเลือกตั้ง ตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ทั้งนี้ให้ปิดประกาศคุณสมบัติและคุณสมบัติต้องห้ามตามมาตรา 49 มาตรา 50 ณ ที่ปิดประกาศด้วย การประกาศรายชื่อผู้สมัครตามวรรค3ไม่เป็นการตัดอำนาจของคณะกรรมการที่จะดำเนินการตามมาตราที่ 46 มาตรา 53 เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ออกหลักฐานการรับสมัครรับเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครตามมาตราที่ 52 วรรค 2 แล้ว ผู้สมัครจะถอนการสมัครไม่ได้ครับ มาตราที่ 45 54 ครับ ห้ามไม่ให้ผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันเป็นการคำนวณเป็นเงินได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อให้ตนสมัครรับเลือกตั้ง ห้ามไม่ให้ผู้ใด ให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์ หรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินให้กับผู้ใดเพื่อให้ผู้นั้น หรือผู้อื่นสมัครรับเลือกตั้ง หรือผู้อื่นสมัครรับเลือกตั้ง ส่วนมาตราที่ 55 ครับ ผู้สมัครผู้ใดไม่มีชื่อในประกาศตามมาตรา 52 ให้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งภายใน 3 วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศรายชื่อผู้สมัคร ในการนี้ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำวินิจฉัยโดยเร็ว และให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามคำวินิจฉัยนั้น เพื่อประโยชน์และความสะดวกรวดเร็วในการรับคำร้องการวินิจฉัยกรณีตามวรรคหนึ่ง คณะกรรมการการเลือกตั้งอาจมอบอำนาจให้คณะบุคคลพิจารณาและวินิจฉัยเบื้องต้นเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดก็ได้ มาตรา 56 ครับ เมื่อความปรากฏต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือได้รับแจ้งจากบุคคลใดว่าผู้สมัครผู้ใดไม่มี คุณสมบัติ แก้ไขครับผู้สมัครผู้ใดไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยโดยเร็ว ถ้าความปรากฏหรือได้รับแจ้งก่อนวันเลือกตั้ง ไม่น้อยกว่า 20 วันให้คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยแล้ว เสร็จก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วันและถ้ามีหลักฐานตามสมควรว่าผู้สมัครผู้นั้นไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งให้สั่งถอนชื่อผู้นั้นออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัคร ในการดำเนินการตามมาตรา 55 วรรค 2มาใช้บังคับในการดำเนินการตามวรรค 1โดยอนุโลม การอุทธรณ์คำวินิจฉัยของคณะกรรมการการเลือกตั้งวรรค 1ตรงนี้นะครับให้อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคที่มีเขตอำนาจ คำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคเป็นที่สุดครับ การอุทธรณ์ดังกล่าวไม่เป็นเหตุให้ระงับหรือชะลอการเลือกตั้ง และให้ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคพิจารณาวินิจฉัยให้แล้วเสร็จก่อนวันเลือกตั้ง มาตรา 57 ให้กำหนดหมายเลขผู้สมัครเรียงตามลำดับก่อนหลังในการมายื่นใบสมัครถ้าผู้สมัครมาพร้อมกันหลายคนและไม่อาจตกลงกันได้ให้ใช้วิธีการจับฉลากระหว่างผู้สมัครที่มาพร้อมกัน เมื่อมีการกำหนดหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ตามวรรคหนึ่งแล้วจะเปลี่ยนแปลงหมายเลขประจำตัวผู้สมัครไม่ได้ไม่ว่ากรณีใดๆการกำหนดหมายเลขประจำตัวผู้สมัครและการจับฉลากให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด มาตรา 58 ผู้สมัครผู้ใดประสงค์จะส่งตัวแทนไปประจำอยู่ณที่เลือกตั้ง ให้ยื่นหนังสือ แต่งตั้งตัวแทนของตนต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 7 วัน โดยให้แต่งตั้งได้แห่งละ 1 คน มาตรา 59 ตัวแทนผู้สมัครต้องอยู่ในที่ที่ซึ่งจัดเอาไว้ณที่เลือกตั้งซึ่งสามารถ มองเห็นในการปฏิบัติงานได้ ห้ามไม่ให้ ปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและก็จับต้องบัตร เลือกตั้ง หรือกล่าวโทษ หรือกล่าวโต้ตอบนะครับหรือกล่าวโต้ตอบกับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือระหว่าง กันเองโดยประการที่จะเป็นอุปสรรคแก่การเลือกตั้ง ตัวแทนผู้สมัครอาจร้องทักท้วง เมื่อเห็นว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย กรณีเช่นนี้นะครับให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจดบันทึกคำทักท้วงเอาไว้ แล้วก็ตัวแทนผู้สมัครกระทำการอันเป็นอุปสรรคแก่การเลือกตั้งและก็กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ตักเตือนแล้วยังขัดขืน คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมีอำนาจสั่งให้ตัวแทนผู้สมัครออกไปจากที่เลือกตั้ง นี่คือคุณสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นตามกฎหมายใหม่นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆสาระดีๆแบบนี้ในทุกๆวันครับ รวมถึงท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครเป็นนายกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ท่านสามารถที่จะเจอเพื่อนๆที่มีความต้องการเหมือนกันในกลุ่มไลน์นี้นะครับ สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นช่องทางในการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ กฎหมายใหม่ๆ แนวทางในการปฏิบัติ หรือสิ่งที่ท่านสามารถทำได้ทำไม่ได้ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ